ที่หนองคายนะคะ นักท่องเที่ยวก็แห่ไปเที่ยวหาดแล้วก็ไปเล่นน้ำโขงคลายร้อนกันก็อย่างที่เราได้ทราบกันตอนต้นรายการนะคะ อุณหภูมิก็ยังอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสอง
อืม
อยู่เลยนะคะ
ก็เหมาะที่จะไปเล่นน้ำนั่นแหละ
ใช่ <laughs> ต้องระวังด้วยค่ะ
ครับ
นาวาเอกสุชาติอุดมนาคค่ะ ผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย ตามลำน้ำโขง เขตหนองคายพร้อมด้วยตำรวจน้ำหนองคาย เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ผู้นำท้องถิ่นและตัวแทนผู้ประกอบการ หาดบ้านท่ามะเฟือง ตำบลโพนสา อำเภอท่าบ่อร่วมกันตรวจหาดบ้านท่ามะเฟือง ก่อนจะหารือร่วมกัน ถึงแนวทางในการรักษาความปลอดภัยในทุกด้านให้กับผู้ที่มาเที่ยวหาด และผู้ที่ลงไปเล่นน้ำโขงคลายร้อนนะคะ โดยเฉพาะในช่วงสงกรานต์ปีนี้ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวในจังหวัดหนองคายมากขึ้นค่ะ
และก็ตอนนี้นะครับในแต่ละวันเนี่ยเขาบอกว่าโดยเฉพาะในวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนแล้วก็เล่นน้ำที่หาดบ้านท่ามะเฟืองแห่งนี้เนี่ยฮะจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากหาดแห่งนี้มีการปรับซุ้มที่ใช้นั่งรับประทานอาหารให้สามารถขึ้นลงตามระดับน้ำที่ขึ้นลงได้และก็นำโต๊ะเก้าอี้มาให้นั่งแทนเสื่อนะครับนักท่องเที่ยวก็ต้องแช่น้ำรับประทานอาหารกลายเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นจุดขายของหาดแห่งนี้ที่ไม่มีที่ใดเหมือนเลยทีเดียวนะครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางไปสัมผัสบรรยากาศแบบใหม่นี้และก็ได้มีการถ่ายรูปแล้วก็เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียนะครับ network อย่างกันอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวทำให้ในแต่ละวันเนี่ยมีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางมาท่องเที่ยวเพื่อต้องการจะสัมผัสกับบรรยากาศที่แปลกใหม่นี้กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ
ดีนะคุณเจริญ
เออ
กินกินข้าวอยู่ร้อนกระโดดลงน้ำไปเลย
และอีกอย่างหนึ่งคือ
<laughs>
คือที่เขานั่งเล่นเนี่ย
อ่า
น้ำลงมันก็ลงตามน้ำไงเออเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ย
ใช่ เนี่ยแหละ
น้ำขึ้นขึ้นตามน้ำ <laughs> เออมีแห่งเดียวนะ
<laughs>
เดี๋ยวต้องไปหน่อยนะ
ไปหนองคายไปเที่ยวกัน
<laughs> หนองคายหนองคาย
แหมมีหลายแบบนะ
เออ
จะนั่งแบบเป็นซุ้มหรือจะนั่งเป็นเก้าอี้สนาม แต่ว่าอยู่กลางน้ำนะคะ
ใช่นะเย็นดีนะบรรยากาศดูแล้วเนี่ยนะ